มันแอบซ่อนไว้หลังทีวีมันมองไม่เห็น เล็กๆนิดเดียว โอ้โห กูไม่โคตรดีใจเลยอะ และกูบอกเลยนะ กูไม่ได้ ออกมาดีๆเมื่อคืนกูทำเรียลิตี้ให้ดูด้วย ผมถูกแอบติดตั้งกล้องวงจรปิด แอบติดกล้องวงจรปิดกูนะ ในที่สุด โชคดี เลย ก่อนหนีออกมาได้กูถ่ายคลิปไว้หมดแล้ว กูรู้อะไรมาบางอย่าง และกูบอกเลยนะ กูไม่ได้ ออกมาดีๆเมื่อคืนกูทำเรียลิตี้ให้ดูด้วย กูถ่ายหมด มึงเสร็จกูแน่ มึงเสร็จกูแน่ กูพูดเลยนะว่า กูโชคดี เพราะพวกเราฉลาดถูกไม่ถูกถูกไม่ถูกคนละ5ไลค์ไลค์ไปไลค์ กูจับกล้องวงจรแอบปิดได้ มันต่อปลั๊ก มันแอบซ่อนไว้หลังทีวีมันมองไม่เห็น เล็กๆนิดเดียว โอ้โห กูไม่โคตรดีใจเลยอะ กูถ่ายคลิปแล้วก็ลงเสียงไว้ด้วยเดี๋ยวเราจะโหลดแข่งกัน Netflix สนุกมากแล้วเมื่อคืนกูหนีมาโคตรมันเลยโคตรมันเลยวิ่งไปหอบไป กูแม่งกูนึกเลยว่าการหอบของกูครั้งนี้ จะไม่เสียเปล่า